โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone Gaming ครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในเกมโปเกมอน Thaimon 2025 ครับ เกมโปเกมอนมือถือนะครับแนว turn-based 6 ต่อ 6 นั่นเองนะครับ รองรับระบบเกมภาษาไทย มีโปเกมอนให้เล่นเนี่ยโคตรเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยในคลิปนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็เปิดมาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกิจโปรโมชั่นเติมเงินนะครับคุณนะครับ 40 ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับผม เช่นนะฮะจัดไป 50 นะครับ ได้ถึง 2,000 point เลยทีเดียวนะ โอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีโบนัสพิเศษด้วยนะครับ บวกถึง 40% นะครับ ตรงนี้เลยคูณ 40 นะครับ อย่างเช่นจัดไป 3,000 นะครับ ได้ 156,000 point นะฮะ แถมยังมีลุ้นอีก 40% นั่นเองนะครับ ก็ถึงวันที่ 3 เมษายนเท่านั้นเองนะครับผม ก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับ ผ่านแฟนเพจของ THAIMon2025 เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับอ่ะไปลุยกันต่อครับ อันนี้ก็จะมีการปลดล็อกนะครับในส่วนของ VIP นะครับ ก็สูงสุดตอนนี้ VIP 23 แล้วก็มีด่านผจญภัยเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็เลเวลนะครับตัวละครนะฮะสูงสุดถึง 180 นั่นเอง โปเกมอนก็สูงถึง 180 เช่นกันนะครับ และนี่เลยครับโปเกมอนเข้าใหม่ครับซินเนียนะครับ Salamence นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวโบบันด้านะครับร่างพิเศษเป็นร่างซินเนียนั่นเอง เป็นตัวละครระดับ S เข้ามาใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับ ก็ไม่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาหาโปเกมอนตัวนี้เล่นกันนะครับผม นี่แล้วก็จะมีพิกาชูแชมเปี้ยนอยู่นะฮะกล่องสุ่มนะครับโปเกมอนต่างๆนะครับ มีทุกเวอร์ชันนะครับ รวมๆเกือบ100ตัวได้นะครับ ระดับ S บวกขึ้นไปนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามา ตามล่าหาตัวโบเบนด้าซินเนียละกันนะฮะ ซึ่งในโปเกเด็กเองเนี่ยผมยังไม่มีครับ นี่เราจะมาหาตัวนี้ครับซินเนียนะครับโบเบนด้านั่นเอง ตัวนี้นะครับค่าพลังเนี่ย800นะโคตรเยอะนะฮะ คือมันเป็นตัว SS ที่พลังเยอะมากนะครับ ลองลงมาจากพิคาชูที่ 900 นะ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะฮะ ดูดิ แล้วก็นะครับโบนัสปลดล็อกเนี่ยจะได้ Physical Attack เพิ่ม 1% นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโบนัสตีบวกด้วยนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรื่องรีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิวกันที่หลังนะฮะ เรามาตามหามันก่อนดีกว่า อ่ะโอเค ก็สำหรับเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงกล่องสุ่มพิเศษตรงนี้นะฮะ นี่ไล่มานะครับ นี่กล่อง NS นะครับจะเป็นกล่องเขียวนั่นเองนะฮะ ก็เป็นโบเบลล่าซินเนียนะครับ เป็นกล่อง SSV5 นะครับ กล่องนี้นะครับ ต้องใช้ point แรกนะครับ อยู่ที่ 4,000 point นะฮะ และจำกัดได้สูงสุดอยู่ที่ 50 ครั้งต่อวัน ซึ่งนะครับในการกดแต่ละครั้งเนี่ยจะได้เพชร 8,000 แล้วก็จะได้กล่องมา 1 กล่องในการสุ่ม แล้วก็จะมีตั๋วการันตีสีเขียว 1 ใบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ่ะเรามาดูกันว่าการันตีเนี่ยมันเท่าไหร่นะ เจ้าการันตี ของโบเบนด้าเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 15 ใบเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดไม่เกิน 15 ใบนะครับ แล้วเราก็จะได้เลย 15 4 60 ก็ประมาณ 60,000 point นะฮะ ไม่เกิน 60,000 point นะครับ เราจะได้โมเบนด้าใช้อย่างแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามากดกันเผื่อเราโชคดีไง เพราะว่าในกล่องของมันเนี่ยนะครับ มันจะเขียนบอกเลยว่า โอกาสได้กล่องโบเบนด้าเนี่ยจะอยู่ที่ 5% นะครับ แล้วก็กล่องอื่นๆ V1 ถึง V6 จะอยู่ที่ 15.85% เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยนะครับ ปัดจัดไป ผมจะโชคดีหรือเปล่า ถ้าโชคดีคือได้เลยนะ เราก็ออกไปกดเลยนะครับ ถ้าโชคดีคือได้เลยนะ เรามากดกัน จัดไปครับ ได้กล่อง V3 มาเดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวนะครับ กล่อง V3 เราไปต่อกันเลยนะครับ กล่องที่ 2 ครับ คือเหตุผลที่ผมกดทีละกล่องเนี่ย ผมก็ต้องลุ้นไง เผื่อผมโชคดีได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถึง 15 กล่องนั่นเอง เป็นกล่อง V4 นะครับ โอเค ไปดูกล่องที่ 3 กันดีกว่านะครับ กล่องที่ 3 จัดไปนะ จัดไป จัดไป กล่องที่ 3 เปิดไปเลยครับ ป้าพอให้ครับ เป็นกล่อง V5 ครับ ต่อมาครับ กล่องที่ 4 นะฮะ จัดไปครับ 4 4 16 แล้วเว้ย กล่องที่ 4 แล้ว เราไปลุ้นกันว่าได้เป็นอะไร อ๋อคือโมเบนด้า โอ้ เป็นกล่อง V3 นะฮะ ตรงนี้ ต่อครับ เราก็กดกันต่อกล่องที่ 5 ครับผม จัดไป เราก็ออกไปดูต่อครับ ผมเคยโชคดีได้กล่อง เอ้ย นี่ไง นี่ไง ออกเลยครับ โอ้โห ออกเลยครับ 5 กล่องนะฮะ เนี่ย ไม่ต้องกดถึง 15 เห็นไหมครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองนะฮะ นี่ครับ ก็ 4 5 20 เองนะฮะ โอ้โห ก็ใช้แค่ 20,000 นะครับ หมดไป 20,000 แต้มเองนะฮะ จัดไปเลยครับ นี่ Sinnia's โบเบนด้าครับ ตัวใหม่ครับ มาแล้ว เถลิงไป 5 กล่องนั่นเองนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ ตัวใหม่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องอื่นๆกันหน่อยนึง หมดไป 5 กล่องเองนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะฮะ กล่อง V5 ครับ ได้เป็นเอดูราโดครับ นี่ แล้วก็กล่อง V3 2 กล่อง เปิดแม่งเลย 2 กล่องครับ เอ้ย ได้เป็นซามาซันต้าครับ กับตัวไคโอกานะครับผม ยังครับ ต่อที่กล่อง V4 ครับ ป้าบก็ให้ครับ เป็นลิซดอนเมกาเอ็กซ์นะครับผม ตรงนี้ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ แจ่มเลยนะฮะ ได้โบเบนด้ามานะครับ ตรงนี้ ไหนว่า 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 นี่ดูในโปเกเด็กก่อนก็เห็นนะฮะ นี่ได้มาแล้วครับ นี่โคตรเจ๋งเลยครับ ตัวนี้ซินเนียนะครับ ร่างซินเนียนั่นเองนะครับ นี่ครับมีทำการปลดล็อกแล้วนะ ตัวละครตัวนี้ครับที่เราได้มาเนี่ย เราจะได้มา 4 ดาวนะฮะ 4 ดาวจะปลด Physical Attack อีก 0.11% ถ้าเราทำการอัปเกรดเยอะเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะได้ค่าในส่วนของ Physical Attack เพิ่มเติมเข้ามา ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นสาย Physical Attack หรือเปล่านะ ขอดูเช็ค skill หน่อย เป็นตีกายภาพครับเป็น Physical Attack นะครับผม ซึ่ง Physical Attack เนี่ยสูงถึง 165 หน่วยเลยทีเดียวนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ น่าจะตีแรงพอสมควรเลยตัวนี้ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลิปรีวิวนะฮะ การหาเจ้าโมเบนด้าร่างซินเนียครับ อย่างเท่เลยอ่ะ ดูดิ แล้วพลังเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ทวนกันอีกทีแล้วกันนะครับ กล่องของมันเนี่ยจะอยู่ที่แพ็กสุดคุ้มตรงนี้นะฮะ นี่ครับ 4,000 point เองนะครับ ต่อ 1 กล่องนะครับ ก็การันตีอยู่ที่ 15 กล่องนะ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้เปิดทีละกล่องไม่ต้องรีบนะ อย่างผมเนี่ยเปิด คือบางคนอาจจะซื้อมาก่อน 15 กล่อง แล้วก็ไปเปิดทีละ 15 กล่อง ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ เราเปิดทีละกล่องดีกว่านะครับ ค่อยๆเปิดไม่ต้องรีบนะ ก็อย่างผมก็ถือว่าโชคดีมากๆ ได้กล่องที่ 5 นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องกดถึง 60,000 point นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ จุดหานะครับ ตัวซินเนียโบแมนด้าร่างพิเศษตัวใหม่นะฮะ ก็อยู่คลิปหน้าเดี๋ยวมันจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนจะจากกันวันนี้ครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ